อุ้ย กัดอีกแล้วพี่น้อง หมานหมาน เออ นี่ไซส์แบบเท่าเดิม นี่
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วนี่ โอ้โห
ไงล่ะ
โอ้ ตัวใหญ่ด้วย ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ ตัวแรกก็ใหญ่เลยเว้ย
แล้วตัวเดียวกับ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว
อันนี้ทั้งวัน
โอ้โห ปลา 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 โอ้ ปลากระสูด
เป่าคาถา เป่าคาถา
เออ หมาน หมาน สองข้างเลยพี่น้อง โอ้ นี่ฝั่งนี้กระทุกพี่น้อง ฝั่งนี้กระทุก ฝั่งนี้กระทุก นี่ แต่เสาเลยพี่น้อง มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย ปลากระสูด โอ้ย
เอา
นี่พี่น้อง ที่ไซส์สวยๆ ถูกแล้ว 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 ถูกแล้ว
อันนี้ทั้งวัน
โอ้โห ปลา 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 โอ้ ปลากระสูด
เป่าคาถา เป่าคาถา
เออ หมาน หมาน นี่ นี่ นี่
ตัวไม่เหรอ ตัวยังไม่ตาย
นี่พี่น้อง
ตัวยังไม่ตาย ซิวไม่ตาย ใช่ ใช่ ปกติก็เล่น
ถูกอยู่สองคนเอง อันนี้ต้องใช้คาถาใหม่หรือมั้ง วันนี้
ปลาซิวไม่ตาย
นี่ครับพี่น้อง
สวิง
เออ คาถาพันธุรัตน์นะ
ที่ไปดึงมาเมื่อกี้
ถ้านางพันธุรัตน์นะ มา
นี่ดูดิพี่น้อง
ปลาหมัดไม่
ครับ มีแต่ปลากระสูดเลยพี่น้อง โอ้โห มีแต่ไซส์สวยเลยนี่หว่า อันนี้เขาขายไปรอบหนึ่งแล้วนี่ อันนี้ชุดสอง โอ้ นี่ นี่พี่น้อง เอาโยนปลาขึ้น ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ฉลองเลยป่ะดิ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้วพี่น้อง นี่กัดแล้ว กัดแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วนี่ โอ้โห
ไงล่ะ
โอ้ ตัวใหญ่ด้วย ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ ตัวแรกก็ใหญ่เลยเว้ย
แล้วตัวเดียวกลับบ้าน
โอ้โห ตัวแรกก็ใหญ่เลยเว้ย มาแล้วเว้ย มันได้เวลาของมันแล้วบ่
ได้เวลาแล้ว
นี่ นี่
หมาน
นี่คืออยู่พี่น้อง มันหมาน มันโยนลงเบ็ดลงน้ำไหลพี่น้องเลย นี่ คือมันหมาน ตัวแรก ตัวแรกตั้งแต่ 10 โมงเช้า
แรก 10 โมงเช้า
พี่น้อง
เป่าคาถา เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับมาอีกก่อน
ตัวแรกมา ตัวที่สองก็บ่ต้องมา
เก็บไว้ข้างในลูกตาย มันตื่นเมื่อกี้บ่
เดี๋ยวขังไว้ในรถเด้อ
ใช่ก็เอา จัดการแล้วถึงออกมา เออทำไมจะไม่เชื่อช่วงกำลังปลา เฮ้ยอ้วน ปลาหายเลย ได้สองตัวขึ้นมาหายเลย ฟังอะไรนะฟัง AI
โอ้น้ำไหลช่วงตอนเช้านี่บ่
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม รุ่นใหม่รุ่นใหม่ ขึ้นมานี่
เราดูเสียงเสียง เสียงเสียง เสียง ดู ในตัวนี้ตัวเล็ก เฮ้
เดี๋ยวก็กลับไปอีกชั่วโมงนึงก็กลับแล้ว
ตัวนี้ตัวเล็กพี่น้อง
ถึงเวลา
แต่มีแต่ไซส์สวยๆเนาะ
กับ 18 ประมาณ 18
มีแต่ไซส์ สวยๆไซส์ใหญ่เลย
ดูดิ
ดูพอพระอาทิตย์มันยังไม่ไอ้นี่เลยพระอาทิตย์มันยังไม่ปลากำลังกินไม่มีชื่อ
2-3 โลแล้ว
โอ้2-3 โลเลยมีแต่กระสูบทั้งนั้น กระสูบ เขาใส่อันนี้เลยพี่น้องเหยื่อ นี่เขาไปสอดนี่แหละเหยื่อนี่ใส่พี่น้อง คือปลาซอย
นานๆ ถึงเราก็ทำงานเครียดไปจ้า
ไปเจ้าไปเบิ้งเบิ้งน่ะมัน ตามันบอดบ่ น้ำรถใส่ถุงไว้เบิ้งมันบอดบ่
ไหน
น้ำเห็นบ่น้ำถุงน่ะ น้ำถุงน้ำรถนั่นน่ะรถกระบะน่ะฝากเพิ่นไว้น่ะ
เปิ้ล
มาตอนแรกเนาะ
มาตอนแรง จังไดก็ได้สร้างมาอย่างดีฮอด6 โมงนี่
<laughs> ได้จับ
เพราะว่าทีมงานเพิ่นว่า6 โมงเนาะ
อ๋อเสมอกันกับอาแม็ก
โน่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  โน่กัดกันแล้วนู่นวะ
เออเขากัดแล้วนะ
โยนปั๊บเอาปั๊บเลย
กัดกัดยังกัดยัง
ดูอ่ะ
อุ้ย
เอาไปกินแล้วบ่
ปลามันขึ้นพี่น้อง
ไม่ใช่เอาไปกินแล้วบ่ ไม่ใช่เอาเหยื่อไปกินแล้วบ่
มาไหนลูก
ไม่กินแล้ว เรียบร้อย
เออ ปลาถูกแล้วบอกโอ้นี่ฝั่งนี้ทุกฝั่งนี้ทุกถูกสองข้างเลยพี่น้องโอ้นี่ฝั่งนี้ก็ทุกพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ทุก
เอาเลย
ฝั่งนี้ก็ทุกนี่ เออใส่รุ่นเดียวกันเลย เนี่ย
นั่นกุ้ง
เนี่ย
กุ้ง
เล็ก
มันโดนกุ้งอยู่
ใส่เดียวกันเลยพี่น้อง
กุ้งใส่
เออ ฝั่งนี้นั่งง้อยอยู่ของเขากะ
เอากุ้งใส่ไหม
ปลดเอาปลดเอาพี่น้อง
นี่กุ้ง กุ้งมันก็กิน นี่ปลาจะสดมันก็กิน
เหลือคนเดียวครับพี่น้อง เหลือคนเดียว
คนเดียวเอาละ
เดี๋ยวคนเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าหอบเสื้อผ้ากลับบ้านแล้ว
เออ เออ ตกอยู่คนเดียว
ไม่ใส่
ปลามันมาเล่นน้ำไหลพี่น้องเนี่ย ปลามันมาเล่นน้ำไหล เขามาตกแต่เช้า คนได้กันเยอะเลย ปีนี้ไม่ค่อยมีคนใส่มองลงเด้ ปลามันออกลูกเยอะเลยตอนนี้ โอ้ย เยอะเลยล่ะปลา
บ่แม่นดอก เขามาตกปลามื้อนี้เสร็จปุ๊บ เขาบ่กล้าใส่หม่องนี้แหละ เขาก็เกรงใจ
โอ้ ใส่ไม่ได้แล้วเนาะ ใส่
เซลล์มันตายบ่ เวลาเซลล์ตาย
<laughs> อิหยัง
เซลล์ตาย
โอ้ แต่เอาเปลี่ยนไป เปลี่ยนไหม จะเอาหยัง จะเอากุ้งหรือเอาแบบไหน จะไปจัดให้เหยื่อ
นู่นปลาอยู่นู่น นู่น ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ขึ้น
ติดแล้วบ่
ยังไม่เห็นปลา
แม่นบ่
ก็ขยับมา ยังเห็นเหยื่อ
กุ้งไปเหลือตัวหนึ่งเหมือนกัน สองตัว แถวๆ นั่นแหละ หาเอา ผมจะไปหาสอนให้ มันอยู่ใกล้ๆ นี่
เริ่มมาแล้ว ขยับมาใกล้ๆ
แล้วเออ นั่นแหละ เห็นปะ โยนไปเสร็จปุ๊บ มันก็ดึงปั๊บเลย
ขึ้น เห็นบ่
ไม่ถูกครับ ไม่ถูก ไม่ถูก มันสวบ ไม่ถูก เอาเว้ย เอาชนะอาแม็กเด้อ เดี๋ยวอาแม็กลบทีหนึ่งเด้อบาด แม็กลบวะ เออ
รู้ว่าไพ่ยังนั้น
อู้ อู้ นั่นมันเริ่มมาแล้ว
ไข่ปลายังนวลจันทร์ ว่านวลจันทร์
เออ นั่น เดี๋ยวแป๊บนึงเจ้าได้นวลจันทร์กับแท้แหละ ผมฮู้
มาผมเสีย
นี่ดี ได้เกษตรที่นี่
อุ๊ย มันเริ่มมาแล้วพุ่น
เออ มันเริ่ม
มืดแล้วเด้
ปลาดุกแล้วกลางคืน กัดแล้วพี่น้อง ถูกแล้ว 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 ใหญ่ไหมตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่กลางๆ
ตัวนี้ใหญ่ไหมพี่น้อง โอ้โห ตัวนี้ไซส์สวย ไซส์สวย ไซส์สวยพี่น้อง ไซส์สวย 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 ได้เป็นไซส์ขนาดนี้ 10 ตัวก็โอเคแล้วนี่
กำลังลาบเลยนี่ไซส์
เออ ไซส์สวยพี่น้อง ไซส์สวย เออ
ไซส์กำลังกิน
ไซส์กำลังสวยพี่น้อง หมาน เสี่ยวฟ้า คือเงียบแท้เสี่ยวฟ้า
อย่าเงียบวะ อย่าสู้กับแม็กบ่ได้เลย
บ่ได้วิชาอีหยังนี่บ่
บ่มีหยังเลยวิชานี่
นี่เอา
แม่นบ่นี่
นี่ปลามันอยู่เลาะนี่
คันบ่ได้เขาสอนเนาะ อะไรแล้วเหยื่อย่านบ่ เออ กลัวทำไมสอนเนาะ
กัดแล้วบ่
เหยื่อปลา
กัดแล้ว กัดแล้วก็ดึงลงพุดเลยนะ
ไหน
อีกแล้วครับพี่น้อง เอ้ย เอ้ย นี่ บ่หลุด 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 อันนี้ไซส์เล็กกว่าเดิม
ตัวเล็ก ยิ่งค่ำยิ่งเล็ก
เออ นี่พี่น้อง ถูกอยู่สองคนเอง
ได้ 10 ตัว ตัวนี้ได้ตัวเดียวเอง
นิดเดียว ตัวนิดเดียว
นี่พี่น้อง
ใกล้ๆ นี่แหละ ใกล้ๆ ท่อนี่
คนนี้ว่าไง
เออ มาเถอะ ไหนนู่นตกมาแล้วนู่น
มืด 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 โอ้ ถ้าตกมาอีก ตกอีกแบบหนักเท่าเมื่อคืนนี้นะ ไหลแรงกว่านี้อีก เดี๋ยวคอยดู หาถือมีดฟันปลาเมื่อคืนนี้ละ
มื้อแลงเนี่ย มื้อแลงสิออก
ออกอยู่ปลา ออกมันออกไปหาขึ้นไข่
ครับ
นี่ออกอยู่ มันนี่มาแถวนี้อยู่ มันนี่ ปลาบูธรรมชาติ
เออ ดีนะ มื้อนี้แสงจันทร์บ่อยู่ แต่แสงจันทร์อยู่นี่ปลากัดอีกแล้ว คือแต่เขาอีกนะ กัดอีกแล้ว อุ้ย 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 กัดอีกแล้วพี่น้อง หมาน หมาน เออ นี่ไซส์แบบเท่าเดิม นี่ โอ้ ถูกติดๆ กันเลยครับพี่น้อง ไซส์งามๆ อุ้ย มัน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  เออ นี่ นี่ พี่น้อง นี่ นี่
บอก
นี่พี่น้อง
ตื่นยังนี่ตื่นยังนี่ไม่ใช่หลับแล้วบ่
10 ฟุต
มันเมื่อยแล้ว นั่งหลับอยู่
ผมมีแต่10 ฟุต
นี่เลยพี่น้องโอ้ย
เอา นึกว่าทางนี้
นี่พี่น้อง
ยังเหรอ
หนูก็นั่งตบเหยียบบอม
แต่ใส่สวย
ได้ง่ายกว่า
มีแต่ใส่สวยพี่น้องอู้มีแต่ปลากระสูดทั้งนั้นเลย
ปลามันเริ่มไปฝั่งนู้น ทางไปนู้น
ครับมีแต่ปลากระสูด
นั่นน่ะมันขึ้นมาแล้วนั่น ของเจ้าเนื้อปลาขึ้นต้นนานั่นน่ะ
พี่น้อง
ย่องคือกันเหรอเว้ย
ในรถก็มีเด้พี่น้องในรถเขาก็ขังไว้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งในรถ เบิ่งในรถก็พี่น้องเอ้ย ในรถก็เอาไปขายไปรอบนึงนะพี่น้องนี่ นี่ ในรถแต่เสาเลยพี่น้องมีแต่ปลาทั้งนั้นเลย ปลากระสูด
ปลามันเริ่มมาแล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่เขาก็เอาหมด เพราะเป็นปลา มันกระสอนไม่เด้อ เอาออกก่อนก็ได้ เหงื่อหาง่ายๆ
เอาป้าหน่อยไปแลกป้า
ครับผม เอาปลาหน่อยแลกปลา